ก็สวัสดีครับผม สวัสดีแม่ๆครับผม ก็ขวัญอุ้ยขึ้นมาดูน้องนำโชคนะครับ นี่ครับผมก็ มาดูอาการน้องนำโชคนะครับ ก็ นอนแต่ตอนหัวค่ำนะครับ ขวัญอุ้ยก็ยังคิดอยู่ขนาดกินก็ยัง กินขนาดก็ยังกินตอนนอนนะครับผม ก็ ขวัญอุ้ยก็ เป็นห่วงมากครับผม ขนาดขวัญอุ้ยเดินมายังไม่ลุกขึ้นนะครับ ปกติน้องนำโชคยังไม่เป็นอย่างนี้ครับผม ก็ จะไปถามคุณแม่ครับว่า ท้องเสียหรือเปล่ายังไงครับผมก็จับดูตัวก็ เย็นอยู่ครับ อ้าวลุกลุกแล้วลูก ลุกขึ้นมาลูกมาอ่า ก็ นี่ครับผม เพราะว่าเรามีความรักผูกพันกันนะ เวลาเขาไม่สบายก็ มาดูหน่อยครับผม เดี๋ยวพ่อควานจะหา ไฟนะหาฟืนนะมาจุดเผาข้างๆนะครับ ว่า ให้เขาร่างกายอบอุ่นนะเพราะว่า เนื้อตัวเขาเย็นมากเลยครับผมพ่อควานจับดูตัวเขาเย็นมาก ตอนตอนหัวค่ำคุณพ่อจะเอาน้ำสาดว่าสาดทำไม ช้างมันตัวเย็นอยู่ช้างมันไม่สบายเนาะ พ่อควานก็พูดบอก คุณพ่อเขาคุณพ่อของพ่อควานนะครับ คุณพ่อของควานอุ้ยนะครับผมก็ แก เวลา ควานอุ้ยมีอยู่แกจะ โยนน้ำให้นะครับโยนใส่ยางให้ให้ น้องช้างได้กินนะครับ นี่ เมื่อกี้มารอบหนึ่งนะครับก็ไม่ลุกนะครับพอมารอบนี้ลุกนะครับ เดี๋ยวจะเอาเขาเขาเรียกอะไรครับมะขามเปียกนะครับ ใส่กับเกลือนะผมให้ดับ แบบเขาเรียกอะไรครับผม เป็นแบบ ให้น้องกินน้ำเยอะๆแบบให้น้องกินน้ำเยอะๆจะได้ขับ ไอสิ่งแบบ ไอเขาเรียกอะไรเชื้อโรคนะครับออกนะครับผมก็ แบบอีกวิธีหนึ่งครับผมก็ขวัญอุ้ยก็ไม่แบบ พูดไม่ถูกนะ <laughs> ก็ อีกอย่าง ก็อย่าเอา พวกแบบมะนาวนะครับมาถูตรง ใต้หูนะครับข้างๆหูใต้ท้อง ก็อย่าให้แบบกลิ่น มันดับนะครับผม ก็ฝากด้วยครับฝากติดตามช่อง พลายเสาห้าอาการของน้องปุ้มปุ้ยนะครับเอ้ยน้องน้ำโชคนะครับ วันนี้ควานอุ้ยยังคิดหนักนะครับผม สงสัยวันนี้น่าจะ อยู่ดึกนะครับผม ต้องดูอาการ ตลอดนะครับเพราะว่าอีกอย่างเราก็ ไม่รู้นะครับว่า เวลานอนหลับเขาจะเป็นยังไงครับผมจะลุกไม่ขึ้นหรือว่าจะมีการ อาการแบบไหนบ้างนะครับมีชักมีอะไรบ้างใครจะไม่รู้ <laughs> ก็อยากจะดูใกล้ชิดเขานะครับก็ฝากแม่ๆทุกท่านครับผม อาการน้องๆนำโชคนะครับผมก็ เดี๋ยวควานอุ้ยลงไป ในออนไลน์ครับผม ออนไลน์ผลไม้นะครับ อันนี้จะเป็นน้องพลอยนะครับ เพราะว่า จะผูกไว้ติดกันนะครับ ว่าน้องพลอยนี่ น้องน้ำโชคถ้าหาย ห่างกับน้องพลอยไม่ได้ครับ เพราะว่าติดน้องพลอยมากนะครับ นี่ครับเจ้ายักษ์ใหญ่ครับผม ดูท้องครับผม ดูควานไทยนะ ดูท้องนะครับผม ดูตัวหุ่นมัมมัมครับผม ก็ฝากด้วยครับผมฝากกับช่องพลายเสาร์ห้าผมฝากช่องเล็กครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กด รัวๆครับผมจะได้ไม่รับชมคลิปต่อไปครับผม อ่าน้องพลอยขอบคุณครับคุณแม่ซีนะครับสวัสดีคุณแม่ซีนะจ้า สวัสดีจ้ายวงเสียงนี่ลูก เสียงดังๆลูกเสียง เสียงดังๆนี่จ้าเสียง นี่ครับผมเสียงเหมือนคนขี้เกียจนะครับผม ก็ คำว่าสวัสดีครับผม